สวัสดีค่ะ วันนี้ทาง Sigma Solution นะคะ จะมานำเสนอคลิปสั้นๆ ในหัวข้อ Simufact Tools for Apex นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นการนำเสนอเกี่ยวกับตัว Apex Custom Tool นะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยจะสามารถ Add on ได้อยู่ในตัว MSC Apex นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยจะเป็นตัว Tool ที่จะใช้สำหรับงานทางด้าน Simufact Welding นะคะในการเตรียมโมเดล โดยในปัจจุบันนะคะก็จะมีอยู่ด้วยกัน ห้า palette นะคะ ตัวแรกก็จะเป็นตัว Utility นะคะ ก็จะมีฟังก์ชันต่างๆ เช่น Create Group Copy Object นะคะก็จะเป็นฟังก์ชันในการใช้งานกว้างๆนะคะ ถัดมาจะเป็นในส่วนของตัว palette ที่เกี่ยวกับตัว Arc Welding นะคะ อันนี้ก็จะโฟกัสลงไปในเรื่องของการทำ Arc Welding นะคะ อย่างการทำ Mid Surface นะคะ ซึ่งจริงๆในตัว MSC Apex เนี่ยก็มีฟังก์ชันของ Mid Surface แล้วเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เพื่อให้สะดวกมันก็จะจัดอยู่ในกลุ่ม เพราะว่าเวลาเราทำงานเราก็สามารถไล่เป็น workflow ไปได้นะคะ แล้วก็อาจจะตี mesh ต่างๆ ก็มีออปชันอยู่ในนี้นะคะถัดไปก็จะเป็นส่วนตัว อาร์ เอส ดับเบิลยู หรือ Resistance Spot Welding นะคะ จะเป็นฟังก์ชันที่ใช้ในงานทางด้านนี้นะคะ แล้วก็ตัว ดี อี ดี นะคะ Direct Energy Deposition ก็เป็นการ add ตัวชิ้นงาน Layer by Layer นะคะ ส่วนตัว palette สุดท้ายก็จะเป็นตัว Experimental นะคะ ก็เดี๋ยวจะพามาดูเลยนะคะสำหรับในตอนนี้ก็จะมาดูในส่วนของตัวโปรแกรม MSC Apex นะคะ ที่มีตัว Simufact Welding Toolkit อยู่นะคะตัวนี้อย่างที่บอกก็จะเป็นตัว Utility Palette นะคะ ก็จะมีคำสั่งโดยทั่วไปนะคะ ในการใช้งานโฟกัสทางเรื่องของ Welding นะคะ ถ้าเฉพาะเจาะจงลงไปก็จะเป็นในส่วนของตัว Arc Welding Palette นะคะก็จะมีเรื่องของการสร้าง Mid Surface สร้าง Bead ต่างๆนะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น Resistance Spot Welding Palette นะคะ ถัดมาก็จะเป็นตัว ดี อี ดี นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของ Experimental ก็เดี๋ยววันนี้จะมาโชว์ในส่วนของ Utility นะคะ เพราะว่าเป็นฟังก์ชันที่ได้ได้ใช้หลากหลายนะคะ ในการเตรียมโมเดลทีนี้ในการใช้ในส่วนนี้เนี่ยเบื้องต้นผู้ใช้อาจจะต้องมีความคุ้นเคยกับตัว MSC Apex อยู่นิดนึงนะคะ ในการใช้งานแต่ก็ใช้งานไม่ยากนะคะ โอเค ทีนี้ชิ้นงานที่เรา import เข้ามาตอนนี้นะคะถ้าเราลองดูในส่วนของชิ้นงานเราจะมาเริ่มดูกันเลย สมมติว่าเรา import ชิ้นงานเข้ามาแล้วเนี่ย บางทีมันจะมีตัว assembly ที่เป็น assembly ที่ว่างเปล่า บางทีในการเขียน แคด เราอาจจะ remove บางอย่างออกไปนะคะ พวกนี้เราก็จะไม่ใช้ ก็สามารถที่จะทำการ clean นะคะ ก็มาในส่วนของตัว remove empty นะคะ เข้ามาที่ remove empty แล้วก็กด remove empty container นะคะ ก็สังเกตอาจจะไวนิดนึงนะคะ ตัวส่วนที่ไม่ได้มีตัว part ประกบอยู่ก็จะหายไปนะคะ แล้วก็อันเนี้ยมันจะเป็นการรันด้วย Python script นะคะ ก็จะมีด้านล่างนะคะ ก็จะบอกว่าการทำงานเนี่ย complete แล้วนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของตัว organize body ที่จะโชว์ให้ดูอย่างสมมุติตัว welding นะคะ welding เนี่ยมันอาจจะ grouping อยู่ในในชุดเดียวกัน อันนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ว่าเวลาเราทำ simulation เนี่ยปกติเราจะ mesh แบบว่าเป็น หนึ่ง body หนึ่ง mesh นะคะ ฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วในกลุ่มเนี้ย part กลุ่มนี้เนี่ยที่มี สี่ body เนี่ยต้องแยกกัน แทนที่เราจะทำ manual นะคะ เราก็สามารถที่จะมาในส่วนของ organize body นะคะ อันนี้จะเป็นคำสั่ง one body per part เราก็คลิกนะคะ โอเค complete แล้ว สังเกตว่าในส่วนนี้นะคะ มันจะถูกแตกออกมานะคะ อยู่ในตัว part ย่อยนะคะ หนึ่ง part หนึ่ง body จริงๆก็คือมันจะดูทั้งทั้งโมเดลนะคะ ก็จะทำการปรับเปลี่ยนให้เราแล้วนะคะ ทีนี้ในกรณีที่ชิ้นงานเนี่ยมันมา assembly จำนวนมากนะคะ ส่วนที่เราจะพิจารณาจริงๆก็คือส่วนที่มันติดอยู่กับตัว part ที่เราต้องการจะเชื่อมงานนะคะ เราสามารถใช้คำสั่งตัวที่เป็น Find Feature ตัวนี้ได้นะคะ เราก็จะเลือกว่าระยะที่ที่เราสนใจอย่างสมมติอันนี้ก็ถ้าห่างกับชิ้นงานสักหนึ่งมิลนะคะ ก็ลองเลือกดู แล้วก็ Find Close Path นะคะ ตัวโปรแกรมก็จะ search นะคะอ่าอันนี้ก็จะเห็นว่าตัว feature ที่เกี่ยวข้องเนี่ยอ่ามันจะติดมานะคะ เราก็สามารถที่จะเอ่อใช้ตัวระยะตรงนี้นะคะ เป็นตัวเลือกก็ทำให้เราสามารถที่จะหาตัวส่วนที่เป็น feature ที่ติดกับ part ที่ต้องการได้ ทีนี้ในกรณีที่เราอยากจะสร้างตัว feature ขึ้นมาใหม่นะคะ ก็สามารถทำได้ อันนี้ก็มีคำสั่ง create feature อยู่ตรงนี้นะคะ โดยที่เราตัวโปรแกรมเนี่ยจะสร้างตัวคล้ายๆเป็น ตัวตัวทรงกระบอกนะคะ มากดเอาไว้นะคะในการสร้างเนี่ยเราจะต้องกำหนดจุดนะคะ ตัว point ขึ้นมาก่อน อย่างถ้าเราอยากจะสร้างที่บริเวณนี้นะคะ point นี่เราก็มาใช้คำสั่งของตัว MSC Apex ตัวธรรมดานะคะ ตัว Geometry Edit Tools นะคะ มาที่ point นะคะ สมมติเราเลือกโซนประมาณนี้สร้าง point ขึ้นมาเสร็จเราก็กลับมากำหนดตัว create feature นะคะ ทีนี้ point ถ้ามันเล็กไปก็ขยายออกมาอ่ะอันนี้คือ point ที่เราสร้างเมื่อกี้นะคะ ก็คลิกแล้วก็ create feature อ่ะก็สังเกตว่าตัวโปรแกรมก็จะสร้างตัว feature ขึ้นมาให้เรานะคะ ตามขนาด diameter ที่กำหนดนะคะ อันนี้ก็ในกรณีที่เราอยากจะสร้างเพิ่มเติม ทีนี้โดยปกติแล้วเนี่ย เวลาเราทำตัว welding นะคะ ก็จะมีโซนที่ใกล้ๆกับบริเวณที่เป็นตัวชิ้นงานรอยเชื่อมนะคะ เราก็จะ mesh ละเอียดนะคะ ทีนี้ในการแบ่งเนี่ย ในถ้า MSC Apex เนี่ย เราสามารถที่จะใช้คำสั่งพวกสร้าง Surface แล้วก็ทำพวกการ split ต่างๆนะคะ ทีนี้ในส่วนที่เป็นตัว Welding Toolkit นะคะ เขาก็จะอำนวยความสะดวกให้ให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวลองมาดูในส่วนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขอโชว์เฉพาะบางชิ้นงาน อันนี้ก็จะเป็นคำสั่งวิธีแรกที่เราทำนะคะ ก็จะเป็นการ pick region นะคะ อันนี้จะเป็นการสร้าง refinement region แล้วก็มันจะมีตัว diameter ด้านข้างด้วยนะคะ โดยวิธีการก็คือมาเลือกเส้นของตัว weld นะคะ แล้วก็ create โอเค ก็จะเห็นว่าอันนี้นะคะ มี region ขึ้นมาตรงนี้นะคะ เป็นจะให้เห็นชัดขึ้นนิดนึงโอเค อันนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนที่เราสามารถที่จะเอามาทำ split ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวการสร้างแบบ pick region นะคะ เดี๋ยวเราจะลอง ทำตัว surface ขึ้นมานะคะ แล้วก็มา split ตรงนี้ออกนะคะ การสร้าง mid surface นะคะ จริงๆแล้ว ในตัว MSC Apex เนี่ย มันก็จะมีคำสั่งในการสร้าง mid surface อยู่นะคะ ซึ่งก็มี option อยู่หลายแบบนะคะ แล้วแต่ หน้าตาของตัว geometry แล้วก็ความซับซ้อน แต่ในส่วนที่เป็น arc welding ก็มีเพิ่มเข้ามาให้นะคะ ก็คือ extract mid surface นะคะ เราก็สามารถที่จะอยู่ในโหมดของตัว Simufact Welding นะคะ Toolkit ตัวนี้ แล้วก็มาเลือกตรง extract mid surface ได้นะคะ อย่างอันนี้เราก็อาจจะเลือก สอง ชิ้นนี้นะคะ แล้วก็ extract เมื่อทำการสร้างตัว mid surface ขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็ เช่นเดียวกับใน MSC Apex นะคะ เราก็สามารถที่จะตรวจสอบความหนาได้นะคะว่าอันนี้มีความหนาของชิ้นงานอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ อันนี้จะเป็น สองจุดสี่ กับ สองจุดสี่สอง นะคะ โอเค จากนั้นเราก็จะมาทำการ split ตัวนี้นะคะ ก็ไปที่ utility เป็น expand and split นะคะ ตัวนี้ การทำ expand and split เนี่ย มันจะมีวิธีของตัว ตัวฟังก์ชันนี้เองอยู่ แต่เดี๋ยวเราจะลองใช้ตัว region ที่เราสร้างขึ้นมานะคะ ฉะนั้น distance ที่ใช้เนี่ยก็ จะเท่ากับศูนย์นะคะ ก็คือล้อไปกับตัว region ที่เรา ทำขึ้นมานะคะ ก็คลิกที่ region นี้แล้วก็ expand สังเกตว่า ตัว surface นะคะ จะถูกสร้าง region บริเวณนี้ขึ้นมานะคะ รวมถึงตัวชิ้นงานด้านบนนะคะ ทั้งสองชิ้นงานนะคะ ที่ ตัว วงรีเมื่อกี้ ตัดผ่านนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้เราสามารถที่จะ mesh ละเอียดได้ในบริเวณนี้อย่างสมมติเราก็จะเลือก mesh แค่ สองนะคะ เราก็สามารถเลือกบริเวณนี้ได้ ตามนี้นะคะ แล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะทำ mesh ที่ใหญ่ขึ้นได้นะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะที่เมื่อกี้ฟังก์ชันตัว expand and split ตัวนี้ อันนี้เราก็จะลองใช้ตัวอย่างอันนี้ดูเลยนะคะว่าถ้าสมมติเป็น expand and split ของตัว weld ตัวนี้นะคะ ก็ให้คำนวณสังเกตว่าจะมีเส้นขึ้นมานะคะ อันนี้ก็คือเป็นระยะออกมาด้านนอกประมาณ สิบ มิลนะคะของตัว weld ตัวนี้ อันนี้ก็ในกรณีที่เราไม่ได้สร้างเป็นตัว region แบบเมื่อกี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้อีกตัวอย่างหนึ่งในการสร้างพวกตัว refine นะคะ ก็จะมีคำสั่งอยู่ในตัว Arc Welding นะคะ ตัวนี้ก็จะมีคำสั่งตัว Infer Weld Location นะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกตัว weld นะคะ โดยมีระยะคล้ายๆกับเมื่อกี้นะคะ สมมติเราจะเลือกตัว weld ตัวนี้นะคะ โอเค แล้วก็ create region โอเค พอสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวอาจจะต้องโชว์ตรงนี้นิดนึง อ่า อยู่ในนี้นะคะ สังเกตว่าก็จะมีตัว area refine area ขึ้นมานะคะ อ้างอิงจากระยะตัวนี้ ทีนี้ในส่วนของตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าตัว area เนี่ยไม่ได้ครอบคลุมนะคะ เราสามารถที่จะใช้คำสั่งตัว push pull tool นะคะ ที่อยู่ในตัว Geometry Edit Tool มาช่วยนะคะ ในการดึงระยะเพิ่มเข้ามาให้ครอบคลุมกับบริเวณที่เราต้องการได้นะคะ อันนี้เราก็ขยายขึ้นมานะคะ อันนี้โซนนี้ได้อยู่แล้ว อันนี้พอดีส่วนที่มันไม่ไม่ครบเนี่ยเป็นเนื่องจากว่าตัวเวลตัวนี้เนี่ยมันมันมีรอยต่อนะคะ ฉะนั้นถ้าถ้าเอ่อในถ้าจะทำให้มันต่อเนื่องออกมาเราอาจจะต้องมาแมนนวลเลือกทีละเส้นนะคะ แต่อันนี้จะใช้วิธีแบบนี้ก็ก็ก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ ก็ extend ตรงนี้ออกมานะคะ ให้ครอบคลุม area ตัว push pull นี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่ใช้งานค่อนข้างบ่อยนะคะ ใช้ได้กับทั้งในส่วนของ geometry นะคะ แล้วก็อย่างตัวนี้ก็สามารถใช้ได้นะคะ เมื่อเราทำตัว area ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถที่จะมาในส่วนของตัว arc weld นะคะ แล้วก็เลือก split by trajectory นะคะ สังเกตว่าจะทำการ split เรียบร้อยแล้วนะคะ ตาม area ที่เราเลือกไว้เมื่อกี้ ก็ค่อนข้างจะสะดวกนะคะ เพราะว่าเป็น tool ที่ถูกออกแบบไว้สำหรับการทำเตรียมงาน welding โดยเฉพาะนะคะ จากนั้นเราสามารถที่จะเลือกตัว mesh partition ได้นะคะ อันนี้เราก็จะใช้สองนะคะ ในส่วนที่เป็น partition นะคะ อันนี้อาจจะมี area ที่ detect เกินขึ้นมา อันนี้ก็จะเห็นว่าส่วนที่เราได้ทำ partition ไว้นะคะ ก็จะตี mesh ละเอียดตามที่เรากำหนดนะคะ เป็น สอง ส่วนอื่นๆก็เราก็สามารถมาทำเพิ่มเติมในส่วนใช้ meshing tool ตรงนี้ได้นะคะ อย่างตัวนี้ถ้าส่วนที่เหลือเนี่ยเราอาจจะใช้ไซส์หกนะคะ จะทำการ mesh ในส่วนที่เหลือนะคะ เป็นต้นนะคะ หรือว่าในส่วนของตัว weld เองนะคะ ก็สามารถที่จะทำตี mesh ในนี้ได้นะคะ เราก็สามารถที่จะสร้างตัว mesh ขึ้นมานะคะ หรือว่าตัว solid ของ part นี้นะคะ ก็ก็สามารถที่จะสร้างได้ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ก็นอกเหนือจากในส่วนตรงนี้แล้วเนี่ย ในตัวของ Arc Weld นะคะ เราสามารถที่จะทำพวก import bead เข้ามาได้นะคะ ในกรณีที่ชิ้นงานใหญ่แล้วก็มีตัวรอยเชื่อมอยู่จำนวนมากเนี่ย เราสามารถที่จะ import เป็น ซี เอส วี ไฟล์ได้นะคะ แล้วก็มากำหนดว่าตัว bead leg เนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะคะ รวมถึงฟังก์ชันอื่นๆนะคะ ก็สามารถที่จะมาลองใช้ได้ ทีนี้เดี๋ยวถัดจากนี้จะทำการ เอ่อ import ตัว mesh นะคะ ที่เราตีไว้เข้าไปในตัว Simufact Welding ให้ดูอีกทีนะคะ เมื่อเราทำไฟล์ในตัว MSC Apex เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ export เป็น บี ดี เอฟ เราก็สามารถที่จะ import เข้ามาในตัว Simufact Welding ได้นะคะ มาที่ Geometry แล้วก็ import จากนั้นก็ทำการเลือกไฟล์ที่เราได้สร้างไว้นะคะ มาจากตัว Apex อันนี้หน่วยที่นำเข้ามาเป็นเมตรนะคะ เราก็ปรับหน่วย อันนี้ในส่วนของตัวที่เป็น สาม ดี ก็จะมี input เท่านี้นะคะ แล้วก็ตัว next ถัดไป ทีนี้ในส่วนที่เป็นตัว surface mesh นะคะ สังเกตว่าตัวโปรแกรมก็จะ detect ความหนานะคะ เราสามารถที่จะเลือกได้นะคะว่าตัว surface mesh ตัวนี้เรา extend มากี่ layer นะคะ โดยปกติก็แนะนำเป็น สอง ขั้นต่ำ สองถึงสาม layer นะคะ โอเค เราก็ใส่ สอง ตัวถัดไปก็เช่นกันนะคะ อันนี้ก็ detect ความหนาได้เท่านี้ แล้วก็ใส่ สอง ส่วนตัวไหนที่เป็นตัว welding นะคะ ก็เป็น solid mesh ก็เราก็สามารถ apply ไปได้เลย โอเค เมื่อครบทุกอันก็กดโอเค เสร็จแล้วนะคะ ตัวที่เรา import ก็จะมาอยู่ใน list ของตัว geometry นะคะ ในกรณีที่บางทีเรา import แล้วมันขึ้น error ก็มีโอกาสเป็นไปได้ว่าในส่วนของตัว mesh เองเนี่ย ตัว quality ไม่ดีนะคะ ก็อาจจะต้องกลับไปแก้ที่ตัว MSC Apex แล้วก็เช็คดู element quality นิดหนึ่งนะคะ อันนี้เราก็สามารถที่จะ add เข้ามาในตัว component นะคะ โอเค ก็เราก็จะได้จะสังเกตว่าตัวที่เข้ามาเนี่ยก็จะมีความหนาสอง layer ตามที่เมื่อกี้ได้ input เอาไว้นะคะ โอเค ก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะให้ดู ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ถ้ามีคำถามใดๆเพิ่มเติมก็สามารถเขียนคำถามมาได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ